คือวันแรกอ่ะมันมองไม่เห็นภาพเลยอ่ะว่าเต้าหู้มันจะ มาเป็นทุกวันนี้ได้ยังไงอะถ้าปกติเราทำอยู่ที่เฉลี่ยวันละ สามพัน แผ่นค่ะ แต่ว่าถ้าสูงสุดเลยที่เราผลิตได้ก็คือ หนึ่งหมื่น แผ่นค่ะ สวัสดีค่ะณัชชากตะเวทวารักษ์ค่ะ แอมค่ะ เป็นเจ้าของร้านนาโอเต้าหู้ท่ายางค่ะ เรียนจบเศรษฐศาสตร์จากมอเกษตรค่ะ หลังจากเรียนจบก็ไปเป็นพนักงานแบงก์กรุงเทพค่ะ อยู่ประมาณเกือบเกือบปีอะค่ะ คุณพ่อก็เริ่มต้องไปหาหมอทุกเดือน ก็เลยต้องลางานบ่อยอะไปเป็นเพื่อนคุณพ่ออะไรเงี้ย เลยคิดว่าสุดท้ายแล้วอะเราก็ต้องกลับมาสานต่อธุรกิจที่บ้านอยู่แล้วอะค่ะ เราก็เลยตัดสินใจลาออกจากตอนนั้น พอลาออกมาได้ไม่นานนะคะ ก็มีโควิด เราก็เลยมองหาว่าผลิตภัณฑ์อะไรที่เราจะสามารถยกระดับต่อยอดได้จากธุรกิจที่มีค่ะ จุดแข็งของเราอ่ะมันคือเต้าหู้ แล้วก็เริ่มโพสต์ในกลุ่มที่เขารับหิ้วกัน ก็เริ่มมีคนทักเข้ามา แล้วก็มีซื้อซ้ำตอนนั้นก็คือยอดก็ขึ้นเยอะอะค่ะ สูตรของเต้าหู้เรานะคะ มาจากรุ่นอาเหล่ากงค่ะ จากเมืองจีนค่ะทำกันแบบครัวเรือนค่ะ แล้วต่อมาเป็นรุ่นอากงแล้วก็ป้าค่ะ ก็จะเริ่มทำให้เป็นอุตสาหกรรมมากขึ้น ก็เริ่มมีการนำกระบวนการแล้วก็วิธีการต่างๆ เข้ามาใช้ค่ะ เพื่อทำให้ผลิตได้มากขึ้น แต่ว่าพวกเทคนิคแล้วก็วิธีการการพวกคัดเมล็ด หรือว่ากระบวนการที่เป็นเคล็ดลับอะค่ะ เราก็ยังสืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบันค่ะ จากตอนนั้นถึงตอนนี้ก็ หกสิบ กว่าปีแล้วค่ะ จุดเด่นของเต้าหู้เราอะค่ะ จะมีความนุ่ม ไม่เหม็นควันไฟ ไม่เหม็นกลิ่นของถั่ว ไม่เหม็นเปรี้ยว ไม่เหม็นหืนค่ะ texture จะมีความนุ่ม แล้วพอทานเข้าไปอะก็คือจะมีความหอมของถั่วขึ้นมาเลยค่ะ อันนี้จะเป็นจุดเด่นที่ลูกค้าแบบติดใจกันทุกคนค่ะ ทุกช่วงวัยเลย เต้าหู้ของเราอ่ะจะทำมาจากถั่วเหลืองแท้ ไม่ผสมแป้ง ไม่ผสมสารเสริมใดๆเลย เราจะคัดจากเมล็ดที่มีความสด ไม่ใช่ถั่วที่แบบเอามาอบคัดจากความชำนาญของคนที่สืบทอดกันมา อันนี้จะเป็นเทคนิคที่เราใช้มาตั้งแต่แรกค่ะ เพราะว่าถั่วจากแต่ละที่แต่ละแหล่งให้ texture ของเต้าหู้ที่มันแตกต่างกันไป แล้วก็เอาเมล็ดเนี่ยมาแช่น้ำสัก สามสี่ ชั่วโมงอะค่ะ ก็จะเอามาโม่ พอโม่เสร็จแล้วก็ผ่านกระบวนการแยกกากเอาน้ำเต้าหู้ที่ได้มาเนี่ยเอาไปต้ม ต้มจนน้ำเต้าหู้เดือด เราก็จะแยกส่วนหนึ่งเอามาทำน้ำเต้าหู้ และอีกส่วนหนึ่งอะเอาไปทำเต้าหู้แผ่นค่ะ ถ้าทำเต้าหู้กระดานเราก็จะเอาน้ำนมถั่วเหลืองอันนี้เอาดีเกลือค่ะมาผสม มันก็จะจับตัวกันเป็นก้อน ที่นี่เขาจะเรียกว่าการผ่าเต้าหู้ค่ะ ก็ต้องใช้ความชำนาญ ถ้าเกิดผ่าเยอะเกินไปใส่ดีเกลือเยอะเกินไป มันก็ทำให้เต้าหู้อะค่ะแข็ง พอผ่าเสร็จเราก็ตักใส่ในพิมพ์เต้าหู้ค่ะ เอาผ้าทับเป็นชั้นๆนะคะ ให้น้ำมันออกจากเต้าหู้มา เพื่อให้เต้าหู้อะมันแข็งรวมกันเป็นก้อน เมื่อก่อนแค่ขายส่งในพื้นที่เราก็เจอสงครามแข่งราคา เจ้าอื่นราคาถูกกว่า แต่ลูกค้าที่เป็นพ่อค้าคนกลางอ่ะส่วนมากเขาไม่ได้สนใจว่าเต้าหู้เรามันดีกว่า แล้วเขาจะเลือกของเราอ่ะ เราก็เลยคิดว่าเราอ่ะน่าจะทำให้ผู้บริโภครับรู้ไปเลยค่ะ เราก็เลยมาเปิดร้าน จริงๆ หลายคนก็แบบไม่ได้เห็นด้วยขนาดนั้นนะคะ แต่เราก็มีความเชื่อว่ามันไปได้ เราก็เอาเงินจากที่ขายออนไลน์อะค่ะ ค่อยๆ มาทำหน้าร้าน เปิดขายวันแรกได้ประมาณ สามพัน แล้วลูกค้าบางคนที่เป็นลูกค้าใหม่เลยที่เขามาทาน คือพอเขาผ่านเขาก็จะแวะมาซื้อซ้ำเรื่อยๆค่ะ เพจ Facebook ของเราก็จะมีลูกค้าที่แบบรีวิวหลังจากที่ซื้อไปทาน หรือว่าที่สั่งไปทาน เขาก็เริ่มแบบมีถ่ายภาพเช็คอินอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเออถ้าเราทุ่มเทกับมันอะมันก็น่าจะไปได้ค่ะ จากร้านเล็กๆในวันแรกอะค่ะ ก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ จนมันเป็นภาพในหัวที่คิดตั้งแต่วันแรกว่าร้านอะจะเป็นยังไง จนวันนี้ร้านมันก็เป็นในแบบที่เราคิดแล้วก็วางแผนเอาไว้อะค่ะ ถ้าปกติเราทำอยู่เฉลี่ยวันละ สามพัน แผ่นค่ะ แต่ว่าถ้าสูงสุดเลยที่เราผลิตได้ก็คือ หนึ่งหมื่น แผ่นค่ะ จากวันแรกจนถึงวันนี้สิ่งที่เราทำแล้วประสบความสำเร็จ แล้วก็เรียนรู้จากสิ่งที่มันไม่ประสบความสำเร็จแล้วอะเราก็อยากจะส่งต่อความสำเร็จอะให้คนอื่นเป็น Key Success ของเราอะไปใช้ต่อได้ในอนาคตค่ะ แต่ตอนนี้กำลังเซตระบบขึ้นมาให้มันสมบูรณ์ที่สุดค่ะ เต้าหู้ทอดก็คือไม่ได้มีอะไรเยอะค่ะ จะอยู่ที่เทคนิคการทอดในเรื่องของความร้อนแล้วก็ไฟแล้วก็น้ำมันจะมีหลักๆอยู่ประมาณนี้ค่ะกำไรประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ได้สบายสบาย ถ้าเกิดมีทำเลที่แบบเป็นตลาดนัดตลาดสด หรือว่าเป็นตลาดที่เป็นอีเวนต์อะไรเงี้ยค่ะ คือมันขายแค่แป๊บเดียวอ่ะมันก็ได้ตังค์แล้วอ่ะขั้นต่ำอย่างน้อยก็ สองพัน อะไรเงี้ยค่ะ เต้าหู้ของเราจะขายอยู่ที่หน้าร้านเป็นหลักค่ะ ก็จะขายเต้าหู้ที่ผลิตมาจากโรงงานค่ะ สดใหม่ มีทั้งเต้าหู้ทอด ปอเปี๊ยะทอด เผือกทอด แล้วก็ข้าวโพดทอดค่ะ เต้าหู้ทอดก็จะมีชุดเล็กกับชุดใหญ่ค่ะ สามสิบห้า บาทกับ ห้าสิบ บาท สามารถปนกันได้ค่ะ ทั้งเต้าหู้เผือกปอเปี๊ยะแล้วก็ข้าวโพดเลยค่ะ ส่วนเต้าหู้กระดานนะคะ จะขายแพ็คละ ยี่สิบห้า บาทค่ะ เต้าหู้กระดานก็คือจะสามารถเก็บในตู้เย็นได้ สิบสี่ วันค่ะ แล้วก็มีน้ำเต้าหู้ทั้งแบบไม่หวานเลย ไม่ผสมน้ำตาลเลย แต่ว่าสามารถทานได้อร่อยค่ะ มีน้ำเต้าหู้ผสมเนื้อลูกตาล เนื้อลูกตาลของเราก็จะคัดมาเป็นเนื้อลูกตาลอ่อน ดื่มเพลินๆค่ะ ไม่แข็ง ส่วนความหวานเราก็จะใช้จากไซรัปน้ำตาลโตนดค่ะ ซึ่งเป็นของดีของเด็ดของเพชรบุรีค่ะ ราคาพิเศษที่หน้าร้านนะคะ จะอยู่ที่ขวดละ สามสิบห้า บาท สามขวด หนึ่งร้อย บาทค่ะ แล้วเราก็มีการส่งออนไลน์ด้วยนะคะ ส่งได้ทั่วประเทศค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะ เพจนาโอเต้าหู้ท่ายางค่ะ ส่วน ไลน์ นะคะ ไลน์ ไอ ดี แอท นาโอโทฟุค่ะ N A O T O F U ค่ะ ส่วนเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด เก้า เก้า แปด แปด เก้า สอง หก ค่ะ